สวัสดีค่ะ ก็ชุดเดียวกับคลิปเมื่อกี้นะ <laughs> คืออัดวันเดียวกันต่อกันเลยนะ เมื่อกี้เพิ่งทำ unboxing ตัวนี้ไปนะคะ ก็เป็น Hermes Silkin Wallet นะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวจะพยายามลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ถ้าไม่มีลิงก์ก็พยายามหาในช่องกันนิดนึงนะ ยังไม่มีความสามารถในการแบบทำแบบฟังก์ชันเยอะแยะของ YouTube นะ นะคะ ก็อดทนนิดนึง นะคะ ก็วันนี้ไม่ใช่วันนี้สิ คลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ความที่ต้องเล่าก่อนว่ามือลั่นนะ คือดูช่วงนี้ชอบดูไลฟ์ขายของในร้านแบรนด์เนมนะ แล้วก็มี inspiration ประมาณว่าเห็นยูทูบเบอร์หลายๆคน เขาก็จะมีกระเป๋าที่ตัวเองซื้อเป็นใบแรกนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเก็บกันไว้ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเอป้าตอนที่มีกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกอะค่ะ ซึ่งเป็นใบที่เพิ่งได้มานี่แหละ ก็ขายนะ <laughs> เพราะตอนนั้นไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าทุนทรัพย์ในการที่จะอยากได้ใบนู้นใบนี้ ฉะนั้นก็คือต้องขายของเก่าเพื่อซื้อของใหม่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ฉะนั้นน่ะก็จะไม่ได้มีกระเป๋าใบแรกที่ตัวเองอ่ะซื้อเป็นใบแรกอยู่กับตัวนะคะ ฉะนั้นน่ะวันก่อนน่ะก็ดูไลฟ์ใน ไอ จี นะ เออ แล้วก็เห็นว่าเอ้ยใบเนี้ยมันเป็นรุ่นใบแรกที่เรามีอยู่นะคะ ไม่ใช่ที่เรามีอยู่ที่เราขายไปแล้ว เออ นั่นแหละ เราก็เลยแบบมือลั่น ซี เอฟ มา <laughs> นะคะ ก็วันนี้จะมา unboxing ให้ดูนะว่าเป็นใบไหนนะคะ ก็น้องถูกส่งมาใน แพคเกจจิ้งที่มีความใหญ่โตพอสมควรนะคะ เมื่อกี้แกะไปแกะอย่างนี้ไปแล้วนะ เพื่อให้มันง่ายต่อการแบบ unbox นะ ไม่งั้นจะนำนั่งแบบฉีกๆกันนะ <laughs> ก็ดูดูไม่งามเนาะ ฉะนั้นมาดูกันเลยว่ามันคืออะไร อ่า อ่า นี่ โอ้โห เป็นกุชชี่ นี่เป็นไง ใบแรกของเราก็คือกุชชี่นะคะ มาน้องมาพร้อมถุงผ้า ถุงผ้าน้องแอบเน่านิดนึง <laughs> นะ แต่ก็ได้มาราคาถูกมากทุกคน คือ F มาในราคา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทอะ เออ <laughs> ซึ่งใบที่ F ซื้อมาแล้วก็ใช้แล้วก็ขายไปเนี่ยประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นเพื่อนๆกันสมัยที่แบบเรียนปอโทอะ ก็จะจำน่าจะพอจำได้ว่าใบไหนนะ เพราะ F ก็จะแบบเห่อมาก ถือไปทุกที่ ตอนนั้นไม่มีกระเป๋าใบอื่นแล้วไง <laughs> เป็นใบแรกนะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นใบไหนนะ ยังไม่เห็นเหมือนกันนะว่าสภาพเป็นยังไง เห็นแค่ในไลฟ์อะ เออ นะ ก็ จืดๆเดี๋ยวนะอ้าวยังไม่จืดๆสีแป๊บนึงอ่ะ จืดๆเฮ้ยขอดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับทรงน้องให้มันดีก่อนอ่ากลิ่นโอเค <laughs> ไม่ใช่อันอันนี้ไม่ใช่ว่าดมเพราะโรคจิตนะแต่อันนี้ดมเพราะว่าเวลาเราซื้อของมือสองอะทุกคนชนกล้องกระจายเลยจ้ะ เวลาเราซื้อของมือสองอะทุกคนคือ เราต้องดูว่าเขามีกลิ่นไหมนะ นี่เป็นน้อง gucci tote นะคะ นะก็เป็นทรงสูงอ่ะเออนะคะก็ น่ารักตามท้องเรื่องนะ นี่ด้านล่างก็จะมีหมุดกับหนังแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวนะ เนาะหูจับน้องมีความเหนียวเหนียวนิดนึง แต่พอพอทนได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำความสะอาดดูก่อน <laughs> นะคะก็ นี่ น้องจะเป็นรุ่นแบบ โคตรวินเทจอ่ะเออทุกคนคือมันวินเทจมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เอฟได้มาเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วด้วยนะแล้วคิดดูสิว่าตอนนี้มันผ่านไปอีกสิบปีอะนะคะก็ ถามว่าโอเคไหมโอเคนะ ในราคา สามพันเก้าร้อย ห้าสิบ บาท นะด้านในบุด้วย นะทุกคนจะเห็นไหม ด้านในบุบุเป็นบุผ้านะคะมีขอบหนังตรงนี้นะแล้วก็บุผ้า แล้วก็มี ช่องใส่ของตรงนี้เป็นช่องซิปนะคะ ยังมีราคาติดอยู่เลยเออ <laughs> เอาออกก่อน นะก็ ดูลงดูดีนะคะก็ดูแล้วไม่น่าจะปลอม <laughs> น่าจะแท้แน่นอนนะเออพอจะดูเป็นพอสมควรนะคะก็นี่ นะ เดี๋ยวจะมาค่อยทำทำ What's Fit ให้ดูอีกทีนึงนะคะแต่ถามว่าเท่าที่ดูตอนนี้มีความรู้สึกว่า น่าน่าจะใส่คอมพิวเตอร์ได้นะใส่แบบเป็นแนวตั้งอะทุกคน เออน่าจะใส่ได้นะคะเดี๋ยวขอดูสภาพโดยรวมก่อนนะ ขอบมุมก็มีถลอกบ้างตามภาษานะคะก็ ด้านหลังแคนวาสก็มีดูดสีนิดหน่อย นะเป็นเรื่องปกติแหละของอายุน่าจะเยอะมากพอสมควร ด้านหน้าสวยงามนะคะก็ ดูดี ได้อยู่กับเงิน สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สี่พัน ละแหมจะพูดให้ยาวทำไม <laughs> เหนื่อยไหมเออ นะคะก็ น่ารักนี่ <laughs> ทำผ้าปก เออ นะ ก็เป็นกุชชี่ใบแรกที่เอฟซื้อตอนนั้นนะคะ คือถามว่าตอนนั้นน่ะ ก็ไม่ได้ว่าอารมณ์ว่าแบบ อ๋อ ตรงนี้มากับแม่เหล็กด้วยนะคะ แม่เหล็กกุชชี่ก็จะมีความแน่นๆแบบ ประมาณว่า เอ่อ มีความแข็งแรงนะ ดูทุกคนดูนะ เออ แล้วก็เปิด ยาก อุ๊ย เดี๋ยวนะ อ่า เปิดยากนิดนึง นะคะ ก็เริ่มร้อน นะ ก็ถามว่าตอนนั้นน่ะ ที่ ที่ซื้อใบนี้มาเป็นใบแรกอะ คือถามว่ามัน มัน ไม่ได้ว่าแบบ โอ๊ย ชื่นชอบอะไรขนาดนั้นหรอกทุกคน แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นอารมณ์ว่า เออ ใบนี้ราคาก็ไม่ค่อยแพง นะคะ สมัยก่อน สิบ ปีที่แล้วก็คือ เอฟ ซื้อได้มา เหมือนจะ ประมาณแค่หมื่นนึงอะ เออ แล้วเอฟก็ขายออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไป ไปสมทบทุนซื้อใบใหม่นะ ก็ คือเป็นกุชชี่รุ่นที่ก็ยังเห็นคนใช้อยู่บ้างนะคะ อันนี้ก็สะพายขึ้นไหล่ได้นะนี่ เออ แบบนี้ดูดีอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวลุกให้ดู นะ ดูแบบก็โอเคอยู่นะ เออ ไปไหนง่ายๆ เดี๋ยว เดี๋ยวที่ไปจังหวัดปลาย ปลายปีนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวก็เดี๋ยวเอาน้องใบนี้ไปใช้ด้วย <laughs> นะ เพราะว่าคือ คือแคนวาสของกุชชี่อ่ะเขาทน จะรีบพูดไปไหนเนี่ย นะคะ ประมาณนี้นะทุกคน น่ารักไหม กระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกในชีวิตของ เอฟ นะ น้องก็กลับมา คือแน่นอนว่าน่าจะไม่ใช่ใบเดิม <laughs> แล้วแหละ เออ นะ แต่ว่าก็เราก็ยังมีความทรงจำดีๆว่า เออ เราเคย ใช้น้องใบนี้ในตอนเรียนนะคะ ก็ เท่านี้แหละที่อยากจะมาให้ดู <laughs> นะคะ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดสมมติว่า เอ่อ สงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ช่อง F ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ